Muck around, waste another mile now. Muck around, waste another mile now. Give me that thing, give me my friend, give me good, good times around the bend. I'll stay forever. Give me that thing, give me my friend, give me hot, hot love around the bend. I'll stay forever.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Ma'am Life นะคะ เป็นรายการเดียวนะคะที่สามารถมาอัปเดตเรื่องฮอตๆของคนดังที่จะมาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ชีวิตมุมมองในการทำธุรกิจ หรือแม้แต่เจาะลึกเรื่องไลฟ์สไตล์ส่วนตัวส่วนตัวแบบตรงไปตรงมากับดิฉันมาดามเหมยนะคะ ที่นี่ทุกวันพุธพฤหัสบดีค่ะ วันนี้นะคะห้ามพลาดค่ะ เพราะว่าแขกรับเชิญของเราไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เรามาอัปเดตเทรนด์ที่มาแรงในช่วงนี้กับมาดามเทรนดี้ค่ะ
Muck around, waste another.
คุณผู้ชมคะมาดามเทรนดี้มีเทรนด์เมคอัพซีซั่นนี้มาอัปเดตคุณค่ะสำหรับซีซั่นที่แล้วนะคะ ใครที่ชอบกรีดตาด้วยอายไลเนอร์ให้คมสวย ดูเหมือนว่าในซีซั่นนี้จะไม่หวือหวาสักเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าการกรีดอายไลเนอร์นะคะก็ยังคงเด่นอยู่นั่นเองนะคะ โดยจะเน้นตรงที่การใช้เส้นที่หนาขึ้น แล้วก็เขียนรอบดวงตาตามแบบฉบับของ Cat Eyes มากขึ้นนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะถ้าไม่อยากเอา พรุ่งนี้ก็ลองกรีดตาแบบ Cat Eyes ให้เฉี่ยวกันไปเลยนะคะ
Around the bend, I'll stay
ติดตั้งกระจก งานอลูมิเนียม งานผนัง และระบบฝ้าเพดาน ประตู หน้าต่าง โดยทีมช่างผู้ชำนาญการกว่า 30 ปี เคน ผู้นำในการสร้างสรรค์ นวัตกรรมการออกแบบ ตกแต่งบ้าน และอาคารที่ทันสมัย ด้วยสินค้าและบริการระดับพรีเมียม เคน พรีเมียมโซลูชั่น โดยกอกระจก
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงมาดาม Talk นะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญคนพิเศษ ผู้หญิง working woman แต่ที่สำคัญกว่านั้นนะคะ เขาว่ากันว่าเธอสวย เธอเลิศเธอเชิด เธอเหวี่ยง จริงหรือเปล่า คุณอโนชาเทพเจริญผู้บริหาร V-Speed ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกพี่แอนนะคะ
ค่ะ ยินดีค่ะ
เชิญนั่งค่ะ นี่พี่แอนสวยมาก
โอ้ขอบคุณค่ะ
มองใกล้ๆนี่เหมือนเจ้าหญิงมากๆเลย พี่แอนขาเนื่องจากว่าเท่าที่เราทราบคือพี่แอนไม่ใช่คนที่เป็นคนอุดรโดยกำเนิด
ใช่ค่ะ ไม่ใช่
ค่ะ แล้วพี่แอนมาเริ่มทำธุรกิจที่อุดรได้ยังไงคะ จุดเริ่มต้นเลย
จุดเริ่มต้นนะคะที่มาทำที่อุดรจริงๆจริงๆจะว่าไม่ใช่เลยก็ไม่ใช่ซะทีเดียว
ค่ะ
เพราะว่า พื้นฐานครอบครัวคือคุณวิษณุเทพเจริญ คือพี่ชายแล้วก็
ค่ะ
คุณศิริยาเทพเจริญ หรือคุณหมวยเนี่ย
ค่ะ
มีพื้นฐานในเรื่องของการทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อยู่ที่อุดรอยู่แล้ว
ค่ะ
จึงไม่เป็นการยากเลยที่จะกลับมาเพราะว่าพื้นฐานตรงนี้เรามีอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาว่ากันว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเป็นเพราะว่าเป็นภรรยาเสแอปจริงหรือเปล่า
ค่ะ น่าจะส่วนหนึ่งคือคนเราเนี่ยก็ชอบอะไรที่ มีชื่อเสียงฟังดูแล้วฮือฮา
ค่ะ ค่ะค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วถ้า การค้าขายทุกชนิดทุกประเภทนะคะแอนมองว่า ทุกคนต้องได้สิ่งที่ดีกลับไปด้วย
ค่ะ
ลูกค้าต้องได้สินค้าที่มีมาตรฐานหรือได้ความจริงใจหรือได้อะไรจากธุรกิจนั้นไปอาจจะไม่ใช่ชื่อเสียงของเจ้าของธุรกิจอย่างเดียวนะแอนมอง
ค่ะ ตอนนี้พี่แอนทำธุรกิจอะไรบ้างคะในมือ
ถ้าตอนนี้ใน Udon Thani นะคะมีอยู่2ธุรกิจถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็จะเป็นภายใต้ชื่อบ้านกฤษณาอาณาบุรี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อีกธุรกิจหนึ่งก็จะเป็นธุรกิจรถยนต์นำเข้าภายใต้ชื่อ
ค่ะ
Royal Gallery by V-Speed
ค่ะ
ค่ะ
เห็นบอกมีอีกธุรกิจหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้ทำตังค์เยอะแต่ว่าเป็นอะไรที่ชอบเป็นการส่วนตัว
อ๋อค่ะค่ะค่ะก็เป็นธุรกิจท่องเที่ยวค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะเกี่ยวกับจำหน่ายตั๋วเครื่องบิน
ทำไมถึงชอบธุรกิจนี้เป็นพิเศษคะพี่แอน
ค่ะ มันเป็นงาน service มั้งคะเป็นงานบริการแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เวลาได้รับคำชมหรือคำพูดอะไรจากลูกค้ารู้สึกมันมีพลังดีค่ะ
เหรอคะ ก่อนที่เราจะไปถามเรื่องธุรกิจเหมยโปรยหัวเรื่องไว้ซะแรงเชียวว่าผู้หญิงคนนี้สวย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้เราไม่มีเดาอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
เลิศเชิดและเหวี่ยง จริงหรือเปล่าพี่แอน
ค่ะ คำว่าเหวี่ยงเนี่ยอย่างที่พูดมาเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยธุรกิจแอนมีตั้ง3-4ตัวที่เราคุยกันแต่ว่าแต่ละ
ค่ะ ค่ะ
ตัวธุรกิจเองเนี่ยก็แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
ค่ะ
อย่างธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับ การ คุมลูกน้องจำนวนค่อนข้างมากแล้วก็จะมีทั้ง
ค่ะ
ผู้รับเหมา หญิงชายเยอะแยะไปหมดถ้าเราดูแล้วเราไม่เข้มแข็งหรือไม่ชัดเจนเนี่ย
ค่ะ
ก็จะไม่สามารถควบคุมตรงนี้ได้
ค่ะ
คำว่าเหวี่ยงตรงนี้เนี่ยแอนอาจจะสำหรับแอนเองอาจจะมองว่าความชัดเจนมากกว่ามั้งคะ
เป็นผู้หญิงที่ชัดเจน
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดบอกว่า เขียวก็เขียวขาวก็ขาวดำก็ดำแดงก็แดงเขาก็เลยมองว่าเราเหวี่ยง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกน้องแอบเมาส์อย่างนั้นเพราะว่าพี่แอนเองเนี่ย เหวี่ยงกับลูกน้องด้วยหรือเปล่าจริงๆแล้วอ่ะ
เหวี่ยงยังไงไม่รู้แต่คือคำว่าเหวี่ยงเนี่ยก็คือว่าถ้ารับปากรับคำกันว่าจะทำให้เสร็จสรรพ
ค่ะ ค่ะ
ก็ถ้าไม่ได้ก็ควรจะบอกเพราะว่าเรายังมีอีกหลายๆคนอะที่ร
ค่ะ
องานตรงนี้อยู่
ค่ะ โดยส่วนตัวแล้วเหมยเท่าที่เคยสัมผัสกับพี่แอนมาเหมยว่า เราไม่ได้เหวี่ยงเพราะนิสัยส่วนตัวเรานะเป็นเพราะว่างานแล้วก็เป็นเพราะว่าเราห่วงว่าลูกค้าจะได้รับสินค้าอย่างที่เราต้องการหรือเปล่าพอไม่ได้ดังใจเรามันก็ต้องมีบ้าง
ค่ะ ใช่ค่ะ มีบ้างเพราะว่ามันมีผลกับคนที่รอถ้าเราไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนเนี่ย
ใช่ไหมคะพี่แอน ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันจะกระทบไปอีกหลายๆส่วนนะคะคุณเหมย
ค่ะ
ค่ะ
มาคุยกันเรื่อง V-Speed บ้าง
อ๋อค่ะ
V-Speed เนี่ยจะเป็นอะไรที่หลายๆคนพูดถึงเพราะว่าค่อนข้างที่จะ aggressive ในเรื่องของการตลาดพี่แอนดูเรื่องการตลาดเองเลยหรือเปล่าคะ
ค่ะ ใช่ค่ะส่วนหนึ่งเพราะแอนก็จบ การตลาดมา
ค่ะ
ค่ะ
แล้วลูกค้าส่วนมากที่เข้ามาใน V-Speed เนี่ยรู้จักเพราะว่าเจ้าของคือคุณแอนหรือว่ารู้จักแบรนด์ของ V-Speed คะพี่แอน
ลูกค้าเนี่ยที่เข้ามาโชว์รูมเราเนี่ยจริงๆเรามีสาขาอยู่แล้วที่กรุงเทพด้วยนะคะ
ค่ะ
และส่วนหนึ่งก็จะเป็นลูกค้าที่ พูดง่ายๆว่าการทำธุรกิจรถยนต์เนี่ยบอกตรงๆว่าลูกค้าส่วนหนึ่งก็เป็นจากกลุ่ม Connection กันแล้วก็
ค่ะ
เป็นปากต่อปากแต่สิ่งที่ทำให้ลูกค้ากลับเข้ามาหาแอนนะแล้วก็กลับเข้ามาหา V-Speed เนี่ย
อือฮึ
คือเขามีตังค์เขาขอเลือก
ค่ะ
เขาขอเลือกเพราะว่าของเราเนี่ยที่
ค่ะ
V-Speed เราขายความแตกต่างนะคะคุณเหมย
ค่ะ
ไม่ได้ขายว่ารถที่มีอยู่ตรงนี้
อืม
คุณต้องเอาตามสิ่งที่เรามีโชว์อยู่
ค่ะ ค่ะ
คุณเลือกในสิ่งที่คุณอยากได้เพราะคุณจ่ายเงิน
ค่ะก็คือว่ามาเถอะแล้วคุณอยากได้อะไร V-Speed จะจัดหาให้แต่ไม่ใช่ว่า
ใช่ค่ะ
V-Speed มีอะไรแล้วมาเลือกเอาที่ V-Speed ไม่ใช่แบบนั้น
ใช่ไม่ใช่แบบนั้นค่ะ
ค่ะ
เขาจ่ายเงินเขาต้องมีสิทธิ์เลือก
ค่ะ
ค่ะ
พี่แอนขาแล้วในฐานะที่เราเป็นคน SME ตอนนี้เป็น SME ในอุดรแล้วคนหนึ่งมีความแตกต่างไหมคะระหว่าง
ค่ะ
SME ที่อยู่ที่กรุงเทพกับคนทำธุรกิจที่ต่างจังหวัด
ตอบตรงๆเลยนะคะ
ตรงๆเลยค่ะพี่
มากเลยค่ะแตกต่างมาก
ค่ะ ค่ะ
คือตัวลูกค้าเองเนี่ยมีความใสแล้วก็น่ารัก คือ
คือคนต่างจังหวัดค่ะ
ใช่ค่ะถ้าเทียบกับคนเมืองแล้วเนี่ยพูดตรงๆว่า ในเนื้อหาที่เราคุยกับลูกค้า
ค่ะ
กับคน ที่อุดรหรือว่าคนต่างจังหวัดที่แอนทำไม่ว่าจะเป็นตัว
ค่ะ
real estate คือด้านอสังหา
ค่ะ
ก็ตามนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจะพูดตรงมากๆคือพูดทุกอย่างแทบจะไม่ต้องไปเช็คเครดิตลูกค้าเพราะลูกค้าเนี่ยเอ็กซเรย์ให้เราหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ เครดิตบูโรไม่ต้องหรอก
ไม่ต้องค่ะ
ดิฉันดูเองได้เลยเพราะเขาเล่าให้ฟังหมดแล้วค่ะ
เล่าให้ฟังหมดแล้วค่ะใช่ใช่
ค่ะ มันจะแตกต่างกันตรงนั้นคือความจริงใจ
ค่ะความจริงใจแล้วเราก็สามารถวิเคราะห์แล้วก็พาลูกค้าเนี่ยไปสู่จุดมุ่งหมายได้เพราะว่า
ค่ะ
ลูกค้าอยากได้บ้านเนี่ยถ้าไม่พูดความจริงกับเราเนี่ยแย่เลยค่ะเพราะว่าสายตาลูกค้าที่มาถึงเนี่ยเราต้องมองให้ออกนะคะคุณเหมยว่า
ค่ะ ค่ะ
เขามาดูเนี่ยเขาอยากได้บ้านเขาตามหาความฝันอีก 50% แอนต้องหาความฝันที่เหลือให้เจอ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าพูดไม่ตรงแล้วเนี่ยแอนไม่สามารถต่อได้เพราะแอนมีอีก50เขาต้องมีมาให้แอน50
อืม
ถ้าลูกค้าพูดตรงอย่างที่ลูกค้าที่แอนเจอที่เนี่ย ทุกรายอะค่ะบอกว่าแอนจะถามทุกครั้งว่าถ้าลูกค้าเข้ามาดูบ้านที่โครงการเนี่ยแอนจะถามว่าตกลงแล้วจริงๆพี่ชอบบ้านแอนไหม
อืม
โครงการแอนเนี่ยเป็นโครงการที่ในฝันหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าตอบว่าใช่แล้วตอบว่าชอบนะเอากุญแจบ้านไปเลย
ผู้หญิงคนนี้ใจนักเลงมากอะแต่ว่าคือถ้าคุณจริงใจนะเราก็ช่วยคุณเต็มร้อย
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่
ใช่ไหมคะพี่แอน แล้วธุรกิจเยอะขนาดนี้เหมยแอบรู้มาว่ามีโปรเจกต์ใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกเร็วๆนี้ แอบเล่า
อ๋อ ขออุบไว้ก่อนได้ไหมคะแต่ว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเพราะว่าอย่างที่บอกว่าแอนก็เป็นคนทำงานเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้า ผู้หญิงทุกคนทำงานแล้วเราต้องปลีกเวลาไปทำเรื่องความสวยความงามรู้สึกเอาเปรียบ
ค่ะ
พนักงานยังไงไม่รู้แต่ถ้ามันกลายเป็นธุรกิจแล้วรู้สึกว่าเราได้ทำงานไปด้วยเราก็ดูแลธุรกิจไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะพี่แอน
ค่ะ
ช่วงหน้านะคะเราจะมาเจาะลึกถึงไลฟ์สไตล์ของผู้หญิงเก๋ผู้หญิงเก่งและผู้หญิงสวยเลิศคนนี้ค่ะแต่ตอนนี้นะคะไปดูเรื่องสุขภาพดีๆกับ Healthy Beauty ก่อนค่ะ
Waste another mile now. Give me that thing, give me my friend, give me good, good times around the bend.
ใครที่อยากมีผิวสุขภาพดี อย่างนางแบบต้องฟังทางนี้ค่ะ เพราะ Healthy Beauty มีทิปส์ดีๆ มาฝากนั่นเองเหล่านางแบบนะคะ นอกจากจะมีพื้นฐานผิวหน้าที่ดีอยู่แล้ว แต่ด้วยหน้าที่การงานที่ต้องแต่งหน้าบ่อยๆ แล้วก็ล้างหน้าวันหนึ่งนี่ไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ดังนั้นค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่จะใช้ล้างหน้านะคะ ก็ต้องมีส่วนผสมของกรดซาลิซิลิก เพื่อลดการเกิดสิวนั่นเองส่วนนางแบบบางคนนะคะอาจจะมีผิวหน้าที่แห้งมาก ดังนั้นค่ะในช่วงอากาศหนาวๆนะคะ เธอก็จะนำ night cream ที่มีความชุ่มชื่นสูง มาใช้ในช่วงกลางวันด้วยนั่นเองค่ะ เพียงเท่านี้นะคะเหล่านางแบบก็มีสุขภาพผิวที่ดีแล้วล่ะค่ะ
ติดตั้งกระจก งานอลูมิเนียม งานผนัง และระบบฝ้าเพดาน ประตู หน้าต่าง โดยทีมช่างผู้ชำนาญการกว่า 30 ปี เคน ผู้นำในการสร้างสรรค์ นวัตกรรมการออกแบบ ตกแต่งบ้าน และอาคารที่ทันสมัย ด้วยสินค้าและบริการระดับพรีเมียม เคน พรีเมียมโซลูชั่น โดยกอกระจก
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของมาดาม Talk นะคะ เรายังคงอยู่กับคุณอโนชาเทพเจริญผู้บริหาร V-Speed ค่ะ ผู้หญิงคนนี้นะคะ มีไลฟ์สไตล์ที่เป็นไลฟ์สไตล์ในฝันของผู้หญิงอีกหลาย ๆ คน เพราะเธอเนี่ยสามารถช็อปกระเป๋าแบรนด์เนมเท่าไหร่ก็ได้ หรือสามารถเปลี่ยนรถที่เธอชอบเนี่ยกี่ครั้งก็ได้ จริงหรือเปล่าคะพี่แอน
ก็ส่วนหนึ่งมั้งคะส่วนหนึ่ง
พี่แอนเป็นคนชอบช็อปชอบมาก
ใช่ ชอบมาก
ค่ะ
ค่ะ
กระเป๋าเสื้อผ้าช็อป
ทุกอย่างได้หมด
ค่ะ
ค่ะในเวลาอันรวดเร็ว
ค่ะ
ค่ะเคยไปที่อังกฤษกับคุณหมวยก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะจนเจ้าของร้านเชิญออกเพราะว่าปิดเวลาทำการเขาบอกว่าพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่
ค่ะ ค่ะ แล้วได้ใช้ไหมพี่ของซื้อมาเยอะๆขนาดเนี้ย
จริงๆไม่ได้คำนึงถึงว่าเราต้องใช้เองทั้งหมดนะคะเวลาไปช็อปเพราะว่าเรามีทั้งลูกค้า
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เพื่อนหรือคนที่เรามองว่าตัวเนี้ยเขาไม่มีโอกาสมาดูอะแต่เราไปเผื่อดีกว่าไหม
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นของที่ชอบส่วนมากบางทีก็ไม่ใช่ของเราแต่คิดว่าเนี่ยคนนี้เหมาะกับของชิ้นนี้เหมาะกับใครบ้าง
ไม่ใช่ของเราค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ชอบมากขนาดบางทีก็ไปช็อปของให้กับลูกค้าที่มาซื้อบ้านด้วย
ใช่ค่ะใช่
ยังไงคะพี่
อย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเวลาเฟอร์นิเจอร์ ลูกค้าซื้อของแต่งบ้านเนี่ยแล้วเรียนเชิญเราขึ้นบ้านใหม่
ค่ะ ค่ะ
ว่าคุณแอนขอเรียนเชิญขึ้นบ้านใหม่แอนคงไม่เอาดอกไม้ไปให้เดี๋ยวจะธรรมดาไปเราต้องหานาฬิกาหาของแต่งบ้านที่ทุกครั้งที่เขานึกถึงว่าเราจะมีคนถามว่าอันเนี้ยอะไรซื้อที่ไหน
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจะตอบได้ว่าไม่มีอีกแล้ว
ค่ะ
มีอันเดียว
เป็นของขวัญจากคุณแอน
ใช่
ชอบมากขนาดที่ใน V-Speed ต้องทำช็อปสำหรับกระเป๋าแบรนด์เนมเลย
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่คือจริงๆจะจริงว่าจะถามว่าแอนเป็นคน
ค่ะค่ะ
ชอบคลั่งไคล้แบรนด์เนมขนาดนั้นไหมคือจริงๆจะบอกว่าไม่ถึงกับขนาดที่ว่า
ค่ะ
ชอบมากถึงขนาดที่ว่าต้องมีห้องแต่ว่าก็อย่างที่บอกอะค่ะกลุ่มลูกค้าอย่างอาจจะเป็นคุณเหมยหรือใครก็แล้วแต่เรารู้แล้วเนี่ยกลุ่มเนี้ยเพื่อเราชอบบางทีได้ซื้อมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาไว้แล้วก็เอามาเป็นของไว้ match กับรถ
คือว่าคุณขับรถสปอร์ตของฉันเนี่ยคุณก็ควรจะถือกระเป๋าใบนี้
ไว้ ใช่ ใช่ค่ะ
ละเอียดขนาดนั้นเลย
ใช่ค่ะใช่
เป็นที่มาของแคมเปญซื้อกระเป๋าแล้วมีแจกกระเป๋าหลุยส์วิตตองด้วย
ใช่ค่ะมีอยู่กลุ่มหนึ่งเขาซื้อกับเราไปทั้งหมด16คันพร้อมกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาใช้คอนเซปต์ว่าซื้อกระเป๋าแถมรถเพราะจริงๆภรรยาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจมาดูรถ
ค่ะ ค่ะ
สามีก็มาเป็นเพื่อนภรรยาที่มาดูกระเป๋าแต่สุดท้ายเราแอบกระซิบกันว่า
ค่ะ ค่ะพี่แอน
งั้นอยากได้กระเป๋าแต่ว่าสงสารสามีมารอนานแล้ว
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นว่าถ้าสามีซื้อรถแถมกระเป๋าได้ไหมก็เลยซื้อกระเป๋าแถมรถ16คัน
พี่แอนฟังแล้วดูเหมือนง่ายๆแต่สามีคงเหงื่อตกนะหมายว่าอย่างนี้พาเธอไปซื้อกระเป๋าดีกว่าซื้อกระเป๋าแล้วได้รถด้วยพี่แอนคะทำงานเยอะขนาดนี้เนี่ย
<laughs>
แบ่งเวลาให้กับครอบครัวของตัวเองยังไงคะ
อ๋อค่ะก็เนี่ยแหละค่ะก็เป็นสาเหตุที่ทำให้แอนมาอยู่อุดรเพราะแอนสามารถใช้ชีวิตได้365องศาที่นี่
ค่ะ ยังไงคะพี่
ก็ยังเหลือเวลา ไปส่งลูกที่โรงเรียนบ้างนะคะแล้วก็ทำงาน
ค่ะ
สามารถดูแลกิจการของตัวเองได้ทั้งสองกิจการในหนึ่งวัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยังเหลือเวลาบางส่วนที่จะได้ไปเข้าวัด
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวนะคะผู้หญิงเปรี้ยวๆผู้หญิงขาช็อปผู้หญิงทำงานเยอะขนาดนี้เนี่ยพี่แอนชอบเข้าวัด
ถือว่า อาจจะเป็นเหตุบังเอิญด้วยมั้งคะมีส่วนหนึ่งที่ทำให้แอนต้องได้อยู่อุดรแล้วก็ได้เข้าวัดจากแอนนอนไปแล้วฝันไป
ค่ะ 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 ฝันว่า
ฝันว่า จริงๆแอนรู้จักแต่ขอโทษนะแอนรู้จักแต่ศาลเจ้าปู่ย่า
ค่ะ
แล้วก็ไม่รู้จักว่าวัดที่พูดในความฝันเนี่ยคืออะไร
ค่ะ
ในตอนที่แอนนอนหลับไปเนี่ยแอนฝันไปว่าให้โยมเนี่ยนะไปปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดนี้ชื่อวัด ปู่ย่าอู่
ปู่ย่าอู่ค่ะ
แอนก็นึกว่า ปู่ย่า
ซึ่งก่อนหน้านี้พี่แอนไม่รู้จักเลยว่ามีวัดนี้ในจังหวัดค่ะ
ไม่รู้จักค่ะ ถามอยู่ 2 วันค่ะถามอยู่ 2-3 วันก็ไม่ได้ไปวัดนี้สักทีหนึ่งจนอีกผ่านมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เข้าฝันอีกค่ะว่าให้แอนไปได้ละ
ค่ะ ค่ะ
จะเข้าวัดไหมถ้าเข้าวัดเนี่ยยังทันนะแล้วก็มีไม้เนี่ยถือตีเป็นเหมือนเป็นเจ้าอาวาส
ค่ะ เหรอคะ
ซึ่งแอนเห็นหน้าเจ้าอาวาสชัดเจนเลยว่า
ค่ะ
เป็นหลวงพ่อทองใบ
ค่ะ
ค่ะเรื่องจริงนะคะอันนี้คือพอไปถึงแล้วก็รู้สึกเพราะว่าพาพนักงานไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
ที่ปาฏิหาริย์ไปกว่านั้นทำให้แอนรู้สึกว่าสงสัยแอนคงต้องอยู่ที่อุดรจริงๆแล้วล่ะ
ค่ะ
เพราะว่าพอไปถึงเนี่ยแอนไปดึกมากแล้วบอกกับเสว่าขอให้แอนไปเถอะนะเพราะว่าแอนฝั
ใจมันอยากจะไปเลยใช่ไหมพี่แอน
นมา 2 ครั้งแล้วแล้วก็เหมือนเขามาตามให้แอนไป
ค่ะ ค่ะ
เหมือนจะลี้ลับนะแต่จริงๆแอนก็เป็นคนไม่ได้เชื่อเรื่องพวกนี้นะบอกตรงๆเลย
ค่ะค่ะ ค่ะ
ไปดึกละโทรเข้าไปที่วัดทีนี้ได้ เจ้า พระรับสายบอกว่าโยมจะมากันเฉพาะแต่ผู้หญิงเหรอ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เสก็เลยรับเสก็เลยผมเป็นสามี
ค่ะ
ของคุณผู้หญิงสองท่านเนี้ยที่จะไปเดี๋ยวผมจะไปส่ง
ค่ะค่ะ ค่ะ
กลับกลายเป็นว่าพอไปส่งเนี่ยเขาบอกโอเคงั้นมาท่านนั้นบอกว่างั้นมานึกว่าจะมีแต่โยมผู้หญิงมาก็ไม่อยากให้มาตอนกลางคืนแอนไปอยู่ที่นั่น7
ค่ะ ค่ะ
วันบังเอิญมีธุระด่วนต้องกลับเลยบอกกับพนักงานที่ไปด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ชื่อน้องจี
ค่ะ
บอกว่างั้นเดี๋ยวคุณแอนกลับก่อนแล้วจีเนี่ยรับพรรับศีลจากหลวงพ่อทองใบแล้วก็
ค่ะ
กลับนะเดี๋ยวจะให้คนขับรถมารับ
ค่ะ
พูดเท่านั้นล่ะ งูนี่ผ่านขาไปเลยเป็นงูสีทองผ่านขาไปเลยก้าวไม่ออกจะเดินถอย
ผ่านขาพี่แอนไปเลยเหรอคะ อือฮึ
ก้าวจะเดินขึ้นหน้าก็ไม่ได้จะเดินถอยหลังก็ไม่ได้
ค่ะ
ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยว่าสงสัยต้องรอหลวงพ่อมั้งเพราะจริงๆจริงๆหลวงพ่อทองใบจะลงมาเฉพาะวันที่7หลังจากที่เราครบอยู่ครบ7วันนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะพี่แอน
ก็เลยได้เจอ
อืม
ก็เลยแบบว่า แล้วก็มีเรื่องอย่างเงี้ยเข้ามาเรื่อยๆค่ะค่ะ
เป็นเรื่องที่ปาฏิหาริย์เนาะ ตอนแรกนี่ถ้าพี่แอนไม่เล่าให้ฟังด้วยตัวพี่แอนเองไม่เชื่อนะมีเรื่องแบบนี้ด้วย
ค่ะมีค่ะมีบ่อย
พี่แอนค่ะหลังจากที่เข้าวัดหลายๆวันอย่างนี้แล้วด้วยความที่เราเป็นคนใจร้อนแล้วเราทำงานเยอะเนี่ยทำให้จิตใจเราเย็นลงไหมคะพี่
ก็ดีค่ะดีขึ้นดีขึ้นก็คือพูดง่ายๆก็มีจุดเปลี่ยนอยู่นะคะแล้วด้วยอายุมั้งคะอายุเราก็เปลี่ยนคืออายุเราก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ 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 ค่ะ
จริงๆเราก็อยากมีความสุข ในมุมที่มันหาได้ในหนึ่งวัน
ค่ะ
เล็กๆถ้าตรงนี้พอได้
ค่ะ
เอาเรื่องของพุทธศาสนาเข้ามาช่วยเนี่ยก็ค่ะเรื่องธรรมะเข้ามาช่วยเนี่ยมันก็ทำให้เราผ่อนคลายแล้วก็ดีขึ้นค่ะ
เรื่องของธรรมะ ค่ะ คุณผู้ชมค่ะผู้หญิงคนนี้เนี่ยหลากหลายอารมณ์หลากหลายสไตล์จริงๆเลยนะคะแต่ครั้งหน้าเรายังคงอยู่กับแขกรับเชิญคนพิเศษคนนี้เพื่อเจาะลึกถึงครอบครัวและผู้ชายในดวงใจของเธอค่ะแต่ตอนนี้พักชมไอเดียดีๆกับ Home and Decor ก่อนนะคะ
Mug around.
หลายๆคนนะคะอยากได้เครื่องเสียงดีๆสักชุดไว้พักผ่อนหย่อนใจที่บ้านก็ลงทุนไปซื้อเครื่องเสียงราคาแพงๆแต่พอเอากลับมาที่บ้านแล้วทำไมระบบเสียงไม่เห็นดีเหมือนตอนที่เราซื้อที่ร้านขายเครื่องเสียงใช่ไหมคะจริงๆแล้วปัญหาไม่ได้ขึ้นอยู่กับเครื่องเสียงค่ะแต่เป็นเรื่องของสภาวะแวดล้อมภายในบ้านวันนี้ในช่วงของ Home and Decor นะคะไม่มีข้อคำนึงถึงในการออกแบบ Home Theater ในบ้านค่ะ สำหรับ home theater ที่ดีนะคะสิ่งที่ควรจะคำนึงถึงคือระบบผนังและฝ้าเพดานค่ะระบบผนังที่ดีในห้อง home theater จะต้องเป็นผนังที่กันเสียงรบกวนจากห้องข้างเคียงได้นะคะเราเรียกระบบดังกล่าวว่าระบบ Sound Smack ค่ะ ในส่วนของงานฝ้าเพดานจะต้องทำมาจากวัสดุที่สามารถลดเสียงสะท้อนหรือเสียงก้องในห้องได้ระบบดังกล่าวเราเรียกว่า Reflex Guard ค่ะเมื่อคุณติดตั้งทั้งสองระบบนี้แล้วนอกจากคุณจะได้ระบบเครื่องเสียงที่ดีขึ้นแล้วห้อง home theater ของคุณก็ยังสวยงามขึ้นอีกด้วยนะคะ
ติดตั้งกระจก งานอลูมิเนียม งานผนัง และระบบฝ้าเพดาน ประตู หน้าต่าง โดยทีมช่างผู้ชำนาญการกว่า 30 ปี เคน ผู้นำในการสร้างสรรค์ นวัตกรรมการออกแบบ ตกแต่งบ้าน และอาคารที่ทันสมัย ด้วยสินค้าและบริการระดับพรีเมียม เคน พรีเมียมโซลูชั่น โดยกอกระจก
ครั้งหน้าห้ามพลาดนะคะ เพราะเรายังคงอยู่กับแขกรับเชิญคนพิเศษคนนี้ค่ะ ติดตามมาดามไลฟ์ได้ใหม่ทุกวันพุธพฤหัสบดีที่นี่เวลาเดิมค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณเครื่องประดับสวยๆนะคะ The Jewel by Lily Furniture Prestige Home and Decor สถานที่ถ่ายทำ UD Hall ศูนย์การค้า UD Town และผู้สนับสนุนหลักค่ะ กระจกไทยอาซาฮี และเคนพรีเมียมโซลูชันผู้เชี่ยวชาญด้านการตกแต่งบ้านและอาคาร วันนี้เหมยและมาดามไลฟ์ต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ติดตั้งกระจก งานอลูมิเนียม งานผนัง และระบบฝ้าเพดาน ประตู หน้าต่าง โดยทีมช่างผู้ชำนาญการกว่า 30 ปี เคน ผู้นำในการสร้างสรรค์ นวัตกรรมการออกแบบ ตกแต่งบ้าน และอาคารที่ทันสมัย ด้วยสินค้าและบริการระดับพรีเมียม เคน พรีเมียมโซลูชัน โดยกกระจก
Muck around, waste another mile now. Muck around, waste another mile now. Give me that thing, give me my friend, give me good, good times around the bend. I'll stay forever. Give me that thing, give me my friend, give me hot, hot love around the bend. I'll stay forever.